พี่น้อง <coughs> พี่น้อง ทำไมผมถึงบอกให้พี่น้องใช้ ยาฆ่าหญ้าในช่วงนี้นะ เพราะว่า พี่น้อง ฆ่าหญ้าตอนเนี้ย มันมีความชื้นในพื้นดินเนี่ยมันยังมีความชื้น ที่มันตายไปเนี่ย มันจะมีเม็ด ที่มัน อยู่ในดินเนี่ยมันงอกขึ้นมานะพี่น้อง มันจะงอกขึ้นมาแทน ซึ่งมันงอกขึ้นมาเนี่ย มันงอกได้ต้น นิดเดียวเนี่ยพี่น้องมันก็แก่ไหม แป๊บเดียวมันก็แก่เนี่ยเป็นเม็ดนะ เป็นเม็ดแล้ว เดี๋ยวมันก็ตาย มันแก่แล้วเดี๋ยวมันก็ตาย แต่สิ่งที่เราได้มาก็คือ มันเนี่ยแหละ จะกลายเป็นตัวเขาเรียกอะไร บัง บดบังความร้อนให้กับต้นไม้เรานะพี่น้องเนี่ยพี่น้องดูแดดดิ เนี่ยมันหนาวก็จริงนะแต่ว่าดูแดด แดดร้อนมากนะร้อนเปรี้ยงนะ เนี่ยหญ้ามันก็ขึ้นเห็นไหมพี่น้อง หญ้ามันก็ขึ้นแต่มันได้ขึ้นไม่มากแล้วก็ขึ้นไม่สูง เพราะว่า มัน กระทบร้อนแล้วแผ่นดินเนี่ยมันก็เริ่มผิวดินมันเริ่มแห้งแต่ข้างล่างนะมันจะเริ่มยังมีความชื้นอยู่นะเนี่ยผมเหยียบไปเนี่ยมันยังชื้นอยู่ เนี่ย มันก็จะดูดซับความร้อนให้กับต้นไม้ของเราเนี่ยพี่น้อง ช่วงนี้ผมยังไม่ได้รดน้ำเลยนะกอลวกเนี่ยนี่ฝั่งกอลวกนะ ผมไม่ได้รดน้ำเลย เพราะว่า มันยังต่ำกว่าข้างบน ข้างบนนู่น พวกในนาผมรดแล้วแหละเพราะว่า ช่วงสูงๆมันเป็นลูกรังมันแห้งกว่านี้มันแห้งกว่านี้ อันนี้มันมีหญ้าคุม หญ้าไม่มากแต่ว่ามันก็คุม นะตรงนั้นมันตุยหมดแล้วพี่น้องเห็นไหม ตุยแห้งหมดแล้ว แล้วหญ้ามันก็ขึ้นมาใหม่ เนี่ยมันดูดซับความร้อนไว้ให้เรา ทำเนี่ยแผ่นดินตรงนี้ ยังเปียกอยู่พี่น้องยังเปียกๆอยู่ เพราะฉะนั้นนี่แหละทำให้เราอ่ะ ไม่ต้องขึ้นน้ำไม่ต้องอะไรเลยประหยัดไฟ <laughs> ประหยัดไฟขึ้นน้ำเราได้ไปอย่างน้อยๆเนี่ยผมน่าจะได้เป็นเดือนๆเนี่ยดูแล้ว เดือนหน้าอาจจะอยู่ได้สบายเนี่ยเดือนหนึ่งสบายๆเลย ผมถึงบอกให้รีบทำแบบนี้ ถ้ายิ่งไปทำให้มันเตียนเท่าไหร่นะมันยิ่งแห้งแล้วยิ่งร้อนหนักเลยนะพี่น้อง ยิ่งร้อนหนักเลยคนทำเกษตร ต้องปรับสภาพตามเขาเรียกอะไรตามแผ่นดินตามพื้นดินตามสิ่งที่มันเกิดขึ้น ของแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันพี่น้องเนี่ย แต่ถ้าทำแนวเดียวกันเนี่ยมันจะเหมือนกัน แนวทางการทำมันเหมือนกันก็คือ ไม่ให้หญ้าไอ้พวกนี้มันโตไหมพี่น้องพวกนี้หญ้ามันสูงเนี่ย อันนี้ผมเว้นเอาไว้เพราะว่าไม่ได้ปลูกอะไรมันอยู่ตรงกลาง ส่วนนี้ปลูกผมก็จัดการ ทำให้มันตุยซะ แล้วก็หญ้าขึ้นมาใหม่มาปกคลุมแทน เอาแบบนี้แหละพี่น้อง จะ2 ปีละ โง่กับมันไม่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย